สวัสดีวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะเดินทางไปบางเสร่เนาะชื่อที่พัก Aimei บางเสร่เป็นที่พักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีอ่างแช่ออนเซ็นด้วย น่ารักน่ารักเนาะ ก็พาลูกสาวเที่ยวอีกแล้ว <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาเติมน้ำมันเติมลมนะครับ ก็จะออกเดินทางกันประมาณ สิบโมงโอเคครับ
ในโบสถ์ลองนึกภาพวัดป่านะคะไม่มี
ทางแยกออกจากพัทยาแล้วไปทาง มาบตาพุด ขณะนี้เวลาเที่ยงนะครับ ก็เริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน ก็แถวๆที่พักเลย เพราะว่ากินข้าวเสร็จจะได้เข้าที่พักต่อได้เลย โอเค นี่นะ มาแวะกินร้านอาหารบางเสร่ซีฟู้ด ก็ห่างจากที่พักประมาณห้านาที โอเค กินข้าวกัน เย่ๆ หิวไหม
มีหมึกผัดไข่เค็มแกงส้มไข่ปลากล้วยหอยเชลล์ผัดฉ่าข้าวสองจานนะคะ
มาแล้ว หอยเชลล์ผัดฉ่าน่ากินมากอืมแล้วก็ แกงส้มไข่ปลานะ มีเนื้อปลาด้วย น่ากินเลย เฮ้ยหมึกผัดไข่เค็ม น่ากินมาก อืม โอ้ อร่อย
แป๊บนึงนะกินก่อนนะ
อืม
เขาจะไม่ทันนะ
ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินทางไปที่พักต่อเนาะอีก หนึ่งกิโลถึงที่พักแล้วใกล้มาก เออร้านนี้นะอร่อยมากๆเลย สามเมนูที่สั่งมาคือว้าวเลยอ่ะอร่อยมากๆลองตามกันมาได้จ้ะ นี่ถึงแล้วบ้านพักเราน่ารักมากเลยอ่ะ เออ แล้วจอดไหนอ่ะ นี่เป็นญี่ปุ่นเลยอ่ะ <laughs> โอเคจอดรถกัน นี่นะมีจักรยานให้ปั่นไปริมหาดได้เนาะ นี่ แจ๋วเลย นี่ ไม่เห็น มีร่มด้วยแล้วก็รองเท้า นี่ขึ้นไปชั้นสองกัน ห้องพักเราอยู่ชั้นสอง น่ารักมากเลยที่พัก คืนละพันเจ็ดนะ มีอาหารเช้าให้ด้วย แล้วก็ในห้อง มีอ่างจากุซซี่ ไม่ใช่ <laughs> ในห้องมีเขาเรียกอะไรนะ อ่างอะไรนะ
ออนเซ็น
อ่างออนเซ็น ชื่อมันหนูเลย
มีผงออนเซ็นพิเศษ
นี่ เตียงหกฟุตนะเนี่ย
เป็นไง
เตียงหกฟุต
นอนได้
นอนสบายเลย นี่ แล้วก็มีทีวี พัดลม โซฟา นี่ ห้องน้ำ นี่ นี่แหละ ที่แช่ออนเซ็น นี่ ห้องน้ำ นอนแช่ออนเซ็นเลย สบาย นี่ ห้องกว้างขวางเนาะ พันเจ็ดร้อย โอเค โอเค ลองปั่นจักรยานสำรวจกันหน่อยนะ เขาบอกว่าอ่าง ชื่อร้านไต่ป๊อกไปทางนี้ โอ้ เขาบอกว่าร้อยเมตรเนาะ ติดทะเลเลย นี่ไงร้านไต่ป๊อก ชิลเลย เดี๋ยวเย็นๆมานั่ง มีพวกซาซิมิด้วย อืม โอเค เดี๋ยว ตอนเย็นค่อยมาเดิน แถวนี้ ตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวมากิน หมึกซาซิมิด้วย ไม่รู้ จะมีของหรือเปล่าตอนเย็น หาเราร่มกว่านี้กันไม่ไหว โอเค กลับที่พักก่อน เรือสวยนะ เป็น อู่เรือเนี่ย ตรงนี้ ใกล้ที่พักมากเลย แล้วก็ปั่นบนทรายยากนิดนึง ถึงแล้ว ไกลมาก ยังเดินก็ได้นะ <laughs> โอเค โอเคกลับถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน นี่ตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ สวยเลยแต่งเป็น สไตล์ญี่ปุ่น นี่ก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่ง วันนี้ไม่มีคนพักเนาะ ตอนนี้ cardio อยู่นะฮะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้นะ ถ้ามีรองเท้านะ ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินครึ่งชั่วโมงเนาะเดินไปนะเดินกลับอีกครึ่งชั่วโมงครบพอดี ก็เลาะหาดไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็คนมานั่งชิลกันเพียบเลยเนาะ นั่งดูพระอาทิตย์ตกเลย เล่นบานาน่าโบ๊ทมีอาหารขาย เนี่ยนะหาดบางเสร่เลย น่านั่งดีนะ ชิลดี แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะจนครบครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินกลับอีกครึ่งชั่วโมง โอเค นี่ก็เป็นขากลับแล้วนะ กลับอีกครึ่งชั่วโมง โอเค โอเคครับก็ไปออกกำลังกายโดยการ cardio มาเรียบร้อยนะ เดินริมหาดเหนื่อยมากก็ตอนนี้ หกโมงสิบห้าแล้วเดี๋ยวออกไปนั่งร้านไต่นะ ไต่ป๊อกนะครับอยู่ติดกับตรง ที่พักเลยที่เราไปตอนกลางวันโอเค ไป
ของลูกค้ามีพิซซ่าแล้วก็มีสปายขี้เมานะคะ
เห็นไฟเขียวๆค่ะ
แล้วก็มีซาซิมิมีน้ำแข็งเล็ก แล้วก็มีโค้กซีโร่สองนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มกดกระดิ่ง
อ๋อได้ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับ นี่มาแล้วหมึกซาซิมิ กี้ยังเต้นอยู่เลย กินไปไม่เต้นแล้วตอนนี้อ๋อยังมีนิดนึง มาแล้วซาซิมิปลาไทย น่ากินมาก สปาเกตตี้ อืมสเต็กเนื้อ อืมริบอาย ลองซาซิมิปลาไทยกันนะฮะ แล้วก็ใส่วาซาบิหนึ่งนะ นี่เอ็นหอยเหรอ อืมตะเกียบนึง อืม เข้มข้น โอเคฮะก็กลับถึงห้องเรียบร้อยเนาะ สำหรับร้านไต่ป๊อปนะก็ซาซิมิปลาไทยอร่อยมากแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากเนาะ ปลาหมึกก็สดเลยเพราะว่าก็เพิ่งแล่สดๆเลย ก็บรรยากาศดีด้วยเนาะ อาหารก็โอเค เอ่อเขาบริการดีด้วยนะฮะเจ้าของร้านก็มาเสิร์ฟเองมา คิดเงินเองเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วแล้วก็ดูซีรีส์เตรียมตัวเข้านอนนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะโอเค บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงนะฮะ ก็เมื่อคืนฝนตกนะฮะอากาศดีมากๆเลย หลับดีมาก ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเป็นวันเกิดของลูกสาวผมนะครับน้องอันเซนเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อนะครับที่ เซ็นเตอร์พอยต์พรามนะ พัทยาก็ห่างจากนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นที่พักที่มีสวนน้ำด้วย นี่ ก็เดี๋ยวไว้ฝากติดตามต่อเป็นคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอข้าวต้มมาเสิร์ฟ ประมาณแปดโมงเนาะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สอนเกิดนะคะลูกสามขวบแล้ว
มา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 
เย้
แง่
<laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ทุกคนดูสนุกสนานไปกับการเล่นเลื่อนหิมะมาก
นี่ข้าวต้มมาแล้วให้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้น้ำซุปแยกมาอย่างนี้
ไปแบบนี้มาแบบนี้
แล้วก็เทใส่
แต่นี่ออนเซ็นไม่เอา
โอเค
ลุย ต้องใช้น้ำจิ้มมันเนี่ยต้องใช้น้ำจิ้ม เอ๊ะน้ำจิ้ม
ต้องรอ นี่ไงของหนูเข้ากับน้ำ
อืม อร่อยนะรสชาติดี
เอา น้ำจิ้ม ไหม
โอเคครับ ก็กินข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวรอเช็คเอาท์ออก ก็จะไปกันที่ Center Point Prime ต่อเนาะ ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าที่ Center Point Prime อ่ะดีอย่างหนึ่งว่า พอดีเขาเป็นช่วงโปรใช่ป่ะ เขาให้เข้า สิบเอ็ดโมง เช็คอินได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงบ่ายสามโมงของพรุ่งนี้เลย ดีมาก ก็เดี๋ยวไป เล่นน้ำที่สวนน้ำกันต่อ ก็สำหรับที่พักที่นี่เนาะ ก็ สบายๆเนาะ คืนละ พันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ ก็ผมไปแช่อ่างออนเซ็นมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห สบายมากเลย น้ำอุ่นนี่มันดีจริงๆ <laughs> แล้วก็ ห้องพักเนาะสะอาดสะอ้านเนาะ แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีสวนด้านหลังด้วยของ อ่าอีกหลังหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วย ใกล้ๆก็มีร้าน ไต่ป๊อกนะ เมื่อคืนที่ไปกินมาก็อร่อยดีนะฮะ ข้าวต้มที่เขามาเสิร์ฟตอนเช้าก็รสชาติดีนะครับ ก็ โอเค
ลุย
ก็ <laughs> ดูอะไรล่ะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว ไว้ดูต่อกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บายลุย